ทำไมน้ำยามันขุ่นบ่อย
คำถามนะคะ คนไข้ถามว่า ทำไม น้ำยา ล้างไตที่ปล่อยออกเนาะ ถึงขุ่นเป็นบางครั้งนะคะ ดีมากเลยนะคะ จริงๆคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่เราเน้นเสมอนะคะ คือจริงๆแล้วหน้าที่ของคุณเนี่ยก่อนที่เราจะตัดถุงน้ำยาทิ้งเนี่ยเราต้องชั่งถุงน้ำยาแล้วก็จดใช่ไหมคะ กับอันที่สองคือต้องตรวจว่ามันขุ่นหรือไม่นะคะ จริงๆน้ำยาขุ่นเนี่ย คิดง่ายๆจะมีอยู่ประมาณเจ็ดสาเหตุนะคะ สาเหตุที่เรากลัวที่สุดเลยและเราเลยอยากให้คุณมาทันทีที่เห็นว่าขุ่นเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันเกิดจากอะไรก็คือติดเชื้อในช่องท้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทางการแพทย์และพยาบาลเนี่ยจะสอนคุณไว้เลยว่าถ้าน้ำยาขุ่นให้มาทันที เพราะว่าเวลาเราวินิจฉัยการติดเชื้อในช่องท้องเนี่ยเราวินิจฉัยจากการตรวจนับน้ำยา ว่าต้องมีเม็ดเลือดขาวเนี่ย ในน้ำยาที่ปล่อยออกมาเนี่ยนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยตัวต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เป็นชนิดที่เรียกว่า พี เอ็ม เอ็น มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าได้ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเห็นน้ำยาขุ่นเนี่ยเราถึงแนะนำให้คุณมาเลย เพราะว่ามันจะช่วยทำให้การตรวจเนี่ยมันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่ายิ่งตรวจได้เร็วก็จะยิ่งวินิจฉัยได้เร็วโอกาสที่รักษาด้วยยาสำเร็จจะสูงโอกาสที่เราจะต้องมาเอาสายออกแทงคอฟอกเลือดชั่วคราวหรือว่าเสียชีวิตจะต่ำลงค่ะ คราวนี้แต่จริงๆมันมีอีกตั้งหลายสาเหตุนะ สาเหตุที่ เราเจออยู่เหมือนกันนะคะซึ่งบางทีมันเป็นและหายเองนะคะเอาที่เจอบ่อยก่อนเจอเจอบ่อยๆไล่ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะอันแรกเนี่ยเขาภาษาอังกฤษมันมีนะแต่หมออาจจะขอแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือบางทีเรากินอาหารมันลงไปค่ะ การกินอาหารที่มีไขมันบางอย่างเนี่ยลงไปเนี่ย บางไขมันบางตัวเนี่ยมัน อยู่ในลำไส้เราเนี่ยมันจะดูดซึมผ่านผนังลำไส้และเข้ากระแสเลือดแต่ บางชนิดเนี่ยมันจะไม่ผ่านเข้ากระแสเลือดมันจะผ่านท่อน้ำเหลืองซึ่งไอ้ท่อน้ำเหลืองเนี่ยบังเอิญมันอยู่ในช่องท้องเราบางครั้งในหลังมื้ออาหารที่เรากินมันบางอย่างเนี่ย น้ำยามันจะขุ่นในมื้อนั้นสักครั้งสองครั้งค่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะหายไปเองค่ะแต่โดยทั่วไปจะบอกยากมากส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็ยังถูกแนะนำว่าให้มาก่อนอยู่ดีนะคะแต่ก็เป็นไปได้เขาก็บางคนเขาก็จะเริ่มสังเกตว่าถ้ากินแบบนี้จะเกิดแบบนี้ได้เขาก็จะรู้ละอันนี้คือข้อที่สองนะคะคือกินอาหารที่มีไขมันบางอย่างลงไปพอมื้อถัดไปที่เราปล่อยน้ำยาอาจจะมีสีขุ่นๆได้แต่ไปตรวจแล้วเม็ดเลือดขาวไม่ขึ้นได้ค่ะ อันที่สามเนี่ยที่ ถ้าไล่ตามลำดับเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการปล่อยน้ำออกตอนท้องแห้ง หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้บางคนเนี่ยเราจะให้ คุณเนี่ย ไม่ได้ทำสี่รอบเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมง จะมีช่วงที่คุณเนี่ยแช่น้ำยา สองร้อยหรือสามร้อยซีซีเพราะว่าวันนี้เราอาจจะมีธุระ ซึ่ง ปกติคุณอาจจะออกจากบ้านหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นในวันนี้เนื่องจากมีธุระหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นสิบสองชั่วโมงค่ะ สิบสองชั่วโมงเนี้ยเลยทำให้มันนานเกินระยะที่ต้องแช่จริงๆดังนั้นเราก็จะสอนคนไข้อยู่เรื่อยเลยว่าเอ้ยเวลาที่เราออกนะออกจากบ้านนานเกินเวลาประมาณแปดชั่วโมงเนี่ยเราอย่าไปแช่สองลิตร เราแช่สอง สอง สองร้อย สามร้อยซีซีก็พอเพราะว่าตอนเย็นที่เรากลับบ้านมาพอเราต่อถุงแล้วเราปล่อยน้ำยาออกเนี่ยเราจะได้มีอะไรล้างสายก่อน ที่จะปล่อยน้ำยาสองลิตรเนี่ยเข้าท้องเราค่ะ เราก็เลยมักจะแนะนำแบบนี้คราวนี้ถ้าเกิดคุณมี การทิ้งท้องแห้งแบบนี้หลายชั่วโมงมากแล้วเราไปปล่อยน้ำยาเนี่ยออกมาครั้งที่หนึ่งเนี่ยบางครั้งมันจะดูขุ่นๆหน่อยได้ค่ะก็เรียกว่าเป็นการปล่อยน้ำยาออกตอนท้องแห้ง ข้อที่สี่เนี่ยที่จะพบน้อยลงเรื่อยๆเลยนะคะนี่เริ่มจะยากขึ้นเรื่อยๆนะจะเป็นคล้ายๆมีอาการแพ้น้ำยานะ อาการแพ้น้ำยาเนี่ยทำให้มีเม็ดเลือดขาวที่ชื่อ eosinophil ขึ้นค่ะในในน้ำยานะ คนไข้จะไม่ปวดท้องไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเราจะวินิจฉัยได้ก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ย มาตรวจแล้วเราไปนับเม็ดเลือดขาวแล้วมันมากกว่าหนึ่งร้อยตัวแล้วดันเป็น eosinophil เยอะค่ะ ปกติทางการแพทย์เขาก็จะเปลี่ยนล็อตน้ำยาเขาก็จะดูที่เลขข้างกล่องว่าบังเอิญคุณอาจจะแพ้เคมีบางตัวที่อยู่ในล็อตน้ำยาล็อตนี้เป็นต้นนะคะ อันที่สี่อันที่ห้าเนี่ย เจอน้อยลงไปอีกนะคะ เป็น ลักษณะของการแพ้อีกแบบหนึ่ง อาการแพ้น้ำยาเหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็น eosinophilia ขึ้นนะคะไม่เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดนี้เป็นเม็ดเลือดขาว ทั่วไปขึ้นนะคะ พวกนี้จะคล้ายๆกันคือถ้าเรารู้ล็อตน้ำยาเราจะลองเปลี่ยนล็อตน้ำยาดูบางทีจะหายไปเองนะคะ อันนี้น่าจะเจอน้อยที่สุดนะคะถ้าเราน้ำยาล้างไตขุ่นปกติเราจะเห็นมันเป็นสีเหลืองขุ่นเนาะยกเว้นข้อสุดท้ายนี่แหละที่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ก็มีได้ก็คือเป็นเลือดปนค่ะ อันนี้มันจะออกออกแนวเป็นเลือดปนอยู่ในน้ำยา มองเห็นน้ำยาเป็นสีแดงเลย ปกติถ้าเกิดคุณเห็นว่ามีเลือดปนเนี่ยมองไปเห็นถุงมันมีเลือดปนคุณไม่ต้องตกใจมากปกติแล้วเนี่ย เหมือนเราเอาแก้วน้ำมาใบหนึ่งเนาะแล้วก็หยดเลือดลงไปสองหยดเนี่ย แก้วทั้งใบเนี่ยมันจะดูแดงไปหมดเลยจริงๆเลือดออกไม่เยอะค่ะ สามารถเกิดจากได้หลายอย่างนะคะเอ่อถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาต้องคิดถึงเรื่องว่ามีประจำเดือนหรือมีการตกไข่ มีประจำเดือนหรือว่าไข่ตกค่ะ ซึ่งไอ้ทั้งสองวิธีนี้เนี่ย ไม่ใช่สองสองอาการเนี่ยในในคนไข้โรคไตที่ล้างไตอยู่อาจจะไม่ค่อยเจอเพราะว่าผู้หญิงเพราะค่าเฉลี่ยอายุของคนไข้ที่ไตวายจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ปี ทำให้ตัวคนไข้เองก็มักจะหมดประจำเดือนมาก่อนแล้ว แต่จะมีบางคนเหมือนกันที่มาตอนที่อายุ ยี่สิบสามสิบ และไตวาย พวกนี้พอเขามีประจำเดือนอยู่เนี่ยพอเขาไม่สบายเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายบางคนประจำเดือนจะหายไปเลยแต่พอเขาเริ่มล้างไตกลับมาแข็งแรงดีเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีประจำเดือนใหม่ก็อาจจะมีเลือดออกบางคนก็ออกตรงรอบประจำเดือนบางคนก็ออกเฉพาะช่วงไข่ตกคือน้ำจะแดงเป็นบางครั้งจะสัมพันธ์กับรอบประจำเดือนค่ะกับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ก็เหมือนกันนะคือโดนกระแทกท้องแรงๆค่ะ เช่นกระแทกที่ท้อง มีการกระตุกสายแรงๆหรือบางคนเนี่ย หกล้ม แล้วก้นกระแทก บางครั้งเนี่ยเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่อยู่ในผนังเยื่อบุช่องท้องมันแตกแป๊บหนึ่งน้ำมันจะแดงเหมือนมีเลือดปนแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายค่ะปกติพยาบาลจะสอนเสมอว่าถ้ามีลักษณะข้อหกเนี่ยให้รีบปล่อยน้ำยาเข้าออกเร็วๆ ปล่อยแล้วไม่ต้องแช่ค้างไว้เพราะต้องการให้มันจางที่สุดแล้วรีบมาโรงพยาบาลเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดคุณยังปล่อยให้มันแดงเยอะๆค้างอยู่ในสายเขากลัวสายมันตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทางการแพทย์เนี่ยที่คุณ ถามเนี่ยอาจจะตอบยากเพราะว่าเราบางทีเราไม่ได้ไปหาข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าโดยละเอียดขนาดนั้นถ้าเราตรวจคุณแล้วเนี่ยเราคิดว่าคุณไม่ได้เป็นติดเชื้อในช่องท้อง และไม่ใช่แพ้น้ำยาเราก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรก็จะ ประมาณการว่าน่าจะเป็นจากการกินอาหารมันบางอย่างในในวันนั้นๆในมื้อนั้นๆไปนะคะ
สาเหตุสุดท้าย คือการตรวจพบว่ามีเนื้องอกในช่องท้อง ซึ่งอาจจะเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายก็ได้ ผู้ป่วยสามารถจะมาด้วยน้ำยาขุ่นได้เหมือนกันนะคะ